กราบสวัสดีพี่น้องจ๋า เอฟ ซี แฟนคลับทางช่องนันทพงศ์ ลำเพลิน Show Official อีกครั้งหนึ่งสำหรับช่วงบ่ายมือนี้นะครับ เรามาดูความเคลื่อนไหวทางเวทีนะครับสำหรับการเตรียมพร้อมการไลฟ์สดของวันที่ สิบแปด ที่จะถึงนี้นะครับพี่น้อง โอ้จัดเต็มจัดหนักแน่นอนนะครับ พี่น้องที่กำลังตั้งตารอคอยนะครับ วันนี้เราก็จะได้เห็นหลายๆส่วนเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ หลังจากเมื่อเช้านี้ได้อัปเดตกันไปนะครับ โอ้ทีมงานอาจารย์นักดนตรีก็มา standby แล้วครับพี่น้องมื้อนี้ทีมงานโอ้เห็นได้สิลงได้แล้วนี่ <laughs> สวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับ สวัสดีครับโอ้ standby แล้วนะครับ ทุกคน เริ่มซ้อมมื้อนี้เลยวะอาจารย์สวัสดีครับ เริ่มวันนี้ซ้อมนะครับ ซ้อมก็สิซ้อมเข้ากันจักหน่อย จากดนตรีกันมา standby แล้ว สวัสดีครับผม นี่ครับนี่โอ้ยเบิ่งพี่น้องไฟแสงสีมากองอาญะไว้รอเตรียม standby รถเครื่องเสียงก็มาแล้วรถนี่ก็มาแล้วนะครับ นี่ข้างบน ฝั่งนี้อาจารย์นักดนตรีอีก เครื่องเป่าอยู่ทางนี้นะครับ สวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ เครื่องเป่าเขาจากสิ้นปีนี้อาจารย์
อันนี้อันนี้เอาเอามาไลฟ์สดก่อนครับพ่อ
อ๋อนี่ไลฟ์สดก่อนครับ
ยังไม่ได้มาได้เต็มสูบครับ
โอ้บ่ท่านได้เตรียมนะอันนี้ไลฟ์สดเฉยๆโอ้พี่น้องเดี๋ยวพาลงไปดูนะครับว่าข้างล่างจัดเต็มครับจัดเต็มแน่นอนจัดเต็มแน่นอนบ่ต้องห่วงเลยสำหรับงานไลฟ์สดวันนี้เนี่ยเดี๋ยวพาไปชมครับพาไปชมครับโอ้ยพี่น้องเอ๋ยบ่อยากพากบ่อยากพากหลายคักหลายแน่สำหรับวันนี้นะครับทีมงานของน้องๆวงสองก็ไม่ได้ซ้อมนะครับเพราะว่าเวทีเอาไว้จะเตรียมไลฟ์สดสก่อนเพราะว่าต้องเตรียมสถานที่ให้เสร็จดูครับพี่น้องโอ้อาญาศิลป์นะฮะบอกได้เลยว่าไฟบีมทั้งสองวงมากองอยู่นี่เบิดนะครับทั้งไฟบีมทั้งไฟผ้าหน้าเวทีพี่น้องโอ้ดูนี่ครับตื่นเต้นมากครับตื่นเต้นมาสุดๆเลย <laughs> สิได้ออกไลฟ์สดนำเพลินเป็นครั้งแรกนะครับหลังจากที่เราก็ปิดฤดูกาลกันไปทั้งสองวงตั้ง สองสาม เดือนมาแล้วสองเดือนมาแล้วนะครับปิดฤดูกาลของสาวน้อยลำเพลินโชว์ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงมากกับเขาสองเดือนแล้วนะครับวันนี้ก็จะได้เป็นวันแรกที่ได้ออก งานแรกที่ได้ออกสื่อนะครับ วันที่ สิบแปด นี้สำหรับศิลปินหลายๆคนสำหรับศิลปินหลายๆภาคส่วนว่าสิเป็นแดนเซอร์นักร้องหมอลำก็ดีนะครับ ที่จะได้มาแสดงศักยภาพอยู่บนเวทีแห่งนี้ให้พ่อแม่ เอฟ ซี เรานะครับ นี่เครื่องเสียงกับถอยออกมาใหม่เลยนะครับ เสี่ยนนท์จัดให้เลยนะครับ เครื่องเสียงที่จะมาใช้ไลฟ์สดบนเวทีก็คือเป็นเป็นมอนิเตอร์ตัวเล็กนี่ทั้งหมดถอยใหม่นี่นะฮะถอยใหม่ตั้งนี่หากล้องเฉพาะเฉพาะตรงนี้ก็ห้าตัวนะครับ แล้วก็ยังไม่รวมอันเก่าอีกนะครับคุณตั้งอยู่พุ่นนะพี่น้อง อันนี้ห้าตัวอันนั้นก็ห้าตัวทั้งหมดเป็นสิบตัวนะครับ มอนิเตอร์ที่จะใส่อยู่ทั้งเวทีเพราะว่านี่ไม่ได้ใส่เครื่องเสียงใหญ่นะครับพี่น้องไม่ได้ใช้เครื่องเสียงใหญ่จะเป็นเครื่องเสียงตัวเล็กตัวนี้แต่ว่าอัดแน่นไปด้วยคุณภาพแน่นอนนะครับ ใส่มอนิเตอร์เฉพาะบนเวทีจังได้กระมวลคือเก่านะครับอ่าไลฟ์สดนี่คือใส่เฉพาะมอนิเตอร์นี่ก็ถือว่าโอเคแล้วเพราะว่าเวลาไลฟ์สดเสียงมันจะออกแบบชัดมากนะครับไม่ต้องใช้เครื่องเสียงใหญ่ก็ได้อ่าเพราะว่าอัดออกจาก mix นะครับอัดออกจาก mix <coughs> นะครับเป็นบรรยากาศนะครับการเอาเครื่องเสียงแล้วก็แสงสีมาติดมาประกอบคืนนี้ให้เสร็จเรียบร้อยนะครับพี่ๆทีมงานก็ standby มาถึงเรียบร้อยแล้วนะโอ้อลังการแท้แน่นอนครับพี่น้องบ่ต้องห่วงนะครับผู้ใดที่เข้ากลุ่มไว้แล้วใครที่เข้ากลุ่มแล้วก็จองบัตรจองตั๋วในออนไลน์ไม่ต้องห่วงนะครับว่าทางเราจะบิดเบี้ยวยังไงคือเก่าเช่นเคยนะครับส่งเข้ามาแล้วโอนเข้ามาแล้วก็ส่งเข้าไปทางแอดมินก็ดีส่งทางลิงก์ให้นะครับเนี่ยทีมงานก็มา standby หลายๆส่วนหลายๆแผนกครับพี่น้องโอ้สุดยอดสุดยอดนี่นะครับเตรียมได้เลยเตรียมได้เลยพี่น้องเฮาที่มาผู้ได้เตรียมไลฟ์สดให้พ่อแม่พี่น้องเฮาได้เบิ่งนะครับทั่วโลกนะครับเอาฉากมาประกอบด้วยครับพี่น้องเป็นฉากของสาวน้อยลำเพลินโชว์น้ำนะครับปีนี้อ่าเดี๋ยวจะออกมาดูในรูปแบบไหนเราค่อยมาดูสวัสดีครับป้าเอกสวัสดีครับ
พ่อโดนหรอบ่
ฮะ
พ่อโดนหรอบ่
ฮอดใส่ฮอดนี่ฮอดแตะปีกายพุ่นเหรอฮอดดวนแล้วเด้ <laughs> อยู่นี่แล้ว
อยู่นี่พักอยู่นี่เล่นบ่
ปกติใส่รถไฟฟ้าเห็นบ่นี่เอาคือว่าไปเปลี่ยนนั่นแล้วสันตะกี้
เล่นไหน
ไปเปลี่ยนรถเป็นน้ำมันแล้วสันหรือว่าใส่สองคันหั่นละ เอาตะกี้ก็เห็นนั่นใส่รถตู้ไปนำงานน่ะ
รถตู้คันไหน
รถไอ้นอนแหม อีกคันหนึ่งแหม รถกระบะบ่แม่นบ่
กระบะบ่ โอ้มันน้ำมันมันแพง
น้ำมันมันแพงเลยหันมาใส่รถไฟฟ้าบ่เนี่ย
มาใส่ ของนอนยังหนักกว่าเก่าอีก
โอ้ จังซี่ไอ้แล่นได้จักโลนี่ชาร์จหนึ่งข้างหนึ่ง
สามร้อยกว่าโล
โอ้ยสามร้อยกว่าโลก็พอใส่อยู่เด้ ของอะไร บี วาย ดี เหรอ บี วาย ดี โอ้ สามร้อยกว่ากิโลซุมื้อเนี่ยก็ถือว่านั่นเนาะแต่ใช้จริงมันฮอดบ่สามร้อย ถ้าใช้จริง
จริงมันฮอดสี่ร้อยแปดสิบโล
ใช้จริงสี่ร้อย
ใส่จริงก็ประมาณสามร้อยเกือบสี่ร้อย
อ๋อ นี่เลยจังซี่ก็นอนได้เด้ล่ะเฮาไปนั่นน่ะ
มันฮอดนอนเลยเหรอ
ฮะ
มันฮอดนอนเลยเหรอ
ฮอดนอนเลยไอ้มันเปลืองบ่เวลาเฮาเปิดแอร์แต่เปิดแอร์
บ่บ่
ซื่อๆน่ะ
บ่
บ่ไม่ไม่วิ่งอ่ะบ่คือน้ำมันแม่นบ่ถ้าน้ำมันมันก็กิน คือยังลิตรนี่บ่คือยังเฮาแล่นนี่บ่
แม่น
แต่รถไฟฟ้าไม่ไม่เปลืองแบต
บ่
อ๋อ
ประหยัดดี นอนได้สบายบ่ดอก
นอนได้สบาย แอร์ก็สิเย็นดีเนาะมันเงียบดีพร้อมเนาะ
เงียบเงียบ
เงียบคือยังบ่ได้สตาร์ทเลยแม่นบ่
ครับ
อืมมื้อนี้มาหยังเนี่ยแจกก่อนลำบ่
แม่นเพิ่นว่าซั่นล่ะ
แจกไปฮะนี่เข้าไปไปนี่
บ่ บ่ทันได้เข้าไป
อ๋อ
ในกลุ่มบ่บ่ทันอิหยัง
อ๋อติ
มันก็เรื่อง
<laughs> อ๋อวันนี้วงหนึ่งแจกก่อนลำด้วยครับพี่น้องโอ้ยมาเด้อมาเด้อมาเบิ่ง
ซ่อมใกล้แล้วล่ะบ่
นะครับ ฮะ
วงสอง
บ่ทันใกล้แล้วแล้วก็ซ้อมไปเรื่อยๆแต่ว่าซ้อมลำน่ะได้ส่วนหนึ่งแล้วล่ะ ให้ตอนนี้ให้หลีกทางให้น้องๆแดนเซอร์ก่อนเพราะว่าแดนเซอร์ก็มีพวก new gen เต้นนำนะ โตหมอลำโตนั่นก็มาเต้นกันหลายอืม
โอ้ก็เลย
มันก็เลยได้เอ่อเฮ็ดสองส่วนแม่นตอนนี้ ให้เด็กน้องแดนเซอร์ซ้อมเต้นซะก่อนมันบ่ทันได้น้ำได้เนื้อปานใดนะ สวัสดีครับ
ได้คู่ไหมยัง ไปตาพาไอ้ โอ้
<laughs> เอาล่ะเดี๋ยวเขาไปชมทางพุ่นครับพี่น้อง บ่าวเอกนะฮะ สาวน้อยเพชรบ้านแพงอยู่คือเก่านะครับ วันนี้เราก็จะได้ดูรูปแบบเวทีนะครับ ว่าที่ออกมาในรูปแบบใดครับพี่น้อง ฉากก็มาแล้วครับ ฉาก สำหรับติดตั้ง เป็นฉากของสาวน้อยลำเพลินโชว์เฮานะครับ เอาฝากพ่อแม่พี่น้องเฮากดไลค์กดแชร์กดติดตามอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อ ไม่พลาดคลิปดีๆทางช่องนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนพี่น้องจ้าสวัสดีครับ